สืบสานตำนานเขาอ้อ ตอนพ่อท่านปาลทดลองวิทยาคุณกับพ่อท่านดิษฐ์วัดปากสระ จากหนังสือเขาอ้อวิทยาลัยไสยเวทแห่งสยามโดยเวทวรวิทย์ พ่อท่านปาลวัดเขาอ้อนั้นเป็นสหายสหธรรมิกที่มีไว้ไล่เลี่ยกับพ่อท่านดิษฐ์วัดปากสระและมีชื่อเสียงในทางวิทยาคุณมาไม่น้อยเหมือนกัน พ่อท่านดิษฐ์นั้นเมื่อคราวอุปสมบทก็มีพระอาจารย์ทองเท่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ให้ เมื่ออุปสมบทแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคุณจนเชี่ยวชาญในวิทยาการนั้นในขณะที่พระอาจารย์ปาลก็เรียนเข้มอยู่ที่วัดเขาอ้อ เมื่อทั้งสองต่างเป็นเจ้าอาวาสก็ยังไปมาหาสู่กันและเมื่อถึงคราวจะหาอะไรทำสนุกสนุกกันก็มักจะลองวิชากันเอง ว่ากันว่าการลองวิชากันทำนองเป็นเหมือนกีฬาอย่างหนึ่งของพระเกจิอาจารย์สมัยก่อน มีเรื่องเล่าว่าเวลาวัดปากสะมีงานมีการต่างๆพระอาจารย์ปาลก็มักจะส่งข้าวของไปช่วยและเวลาที่ทางวัดเขาอ้อมีงานทางวัดปากสะก็ส่งข้าวของไปช่วยด้วยเช่นกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งทางวัดเขาอ้อมีงานประจำปีพ่อท่านดิษฐ์ได้ส่งหมากพลูไปช่วยงานแต่ปรากฏว่าหมากของท่านไม่มีใครในงานผ่าออกได้ทั้งๆที่เป็นหมากอ่อน ผู้คนในงานพบความประหลาดก็เรียนให้พ่อท่านปาลทราบ พ่อท่านปาลเห็นอย่างนั้นก็ทราบโดยทันทีว่าพ่อท่านดิษฐ์ลองวิชามาแล้วจึงได้ร่ายคาถาแก้จนหมากเหล่านั้นผ่าได้จนหมด เมื่อทางวัดปากสะมีงานพ่อท่านปาลก็ส่งมะพร้าวไปช่วยงานปรากฏว่าชาวบ้านในงานไม่สามารถผ่ามะพร้าวเหล่านั้นได้เหมือนกันจนต้องไปเรียนให้พ่อท่านดิษฐ์ทราบ พ่อท่านดิษฐ์ทราบอย่างนั้นก็รู้ว่าพ่อท่านปาลได้แก้ลำลองวิชามาเช่นกันจึงได้ร่ายคาถาแก้ซึ่งก็ปรากฏว่าแก้ได้เหมือนกันจึงต่างทราบกันว่าต่างรูปต่างมีวิชาเสมอกัน นี่เป็นตัวอย่างเกล็ดประวัติเล็กๆน้อยๆของพ่อท่านปาลวัดเขาอ้อซึ่งยังมีเกล็ดประวัติของท่านอีกมากมายซึ่งคณะผู้จัดทำจะได้นำมาเสนอในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน และโปรดช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจแก่คณะผู้จัดทำด้วยนะครับ